หลังจากที่ผมไปเลื่อนดูคอมเมนต์ก็เห็นอยู่ปืนปืนหนึ่งซึ่งขอกันมาโคตรเยอะ นั่นก็คือ M7 กวยหัวข้าวของเรานั่นเอง แต่บอกเลยว่ากูเล่นไม่เป็นไอสัตว์แล้ววันนี้เรามาในนามหน่วยรบพิเศษเอลลอย แล้วเราจะสามารถไปสอยคนใน map ได้ไหมหรือเขาจะมาสอยผมแทนก็ไปลุยกันเลย ไป ในขณะที่ผมกำลังลุ้นลูกกระสุนจาก airdrop ก็มีขบวนการเด็กน้อยตอกต่อยจะมาลอยหลังผม จากนั้นไม่ถึงนาทีเขาก็วิ่งชาร์จทันที แถมมี ice wall มาบังหน้า ผมบอกเลยว่ากูโดนเต็มๆไอ้สัตว์จากนั้นผมเลยได้พุ่งไปอีกฝั่ง ก่อนจะใช้ M79 ทำเขาหงายหลังไปหนึ่ง ซึ่งอีกคนกางมุ้งขึ้นมา แต่มันก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับผม เพราะผมพร้อมที่จะพลีชีพ ก็รีบวิ่งเข้าไปยิงทันที และขบวนการเด็กน้อยตอกต่อยก็หงอยเหงาเพราะลงไปเฝ้ายมบาลทั้งสอง จากนั้นผมก็ได้วาร์ปมาบนหลังคา ก่อนที่จะใช้ M79 ที่ได้มาซัดเขาจมพระสุธาลงไป และไม่ทันไรสามีในอนาคตเขาก็ตามมาแก้แค้น แต่แผนการรบเขาคงจะพกมาน้อยเกินไปทำให้เขาวิ่งมาแบบทื่อๆ เลยจบที่คำว่ากระบือในที่สุดขวาและในตอนนี้มือดีกำลังรับวิตามินที่อุดมไปด้วยส้นเท้าทำให้เขาก้าวขาไม่ออกบอกไม่ถูกจนวูบในที่สุด ผมที่เห็นอย่างนั้นเลยส่งฮอนคูเข้าไปช่วยกลับเห็นผลดีซะด้วยเพราะผมช่วยเขาได้ และผมก็สับตีนแตะอยู่ทำฮีและผมที่ดวงกำลังมาพอเปิด airdrop ได้กระสุนเยอะพอสมควรกะว่าจะหวดไอ้พวกหลังหัวให้หายไป เลยพุ่งไปแบบโคตรหล่อแล้วก็จบแบบไม่มีตอนต่อไปเพราะกูไปยืนเอ๋อจนตายไอ้สัสผมที่รับไม่ได้เพราะตายที่แล้วตายโง่ก็ได้มาโผล่ที่โรงสีและหนีจากเกมที่แล้ว จากนั้นมือดีก็โดนต้อนรับแบบไม่ได้สมัครใจทำให้ต้องดูผมเล่น และผมบอกเลยว่าไอ้ตี้ที่มันยิงมือดี ต้องโดนผมซัดเต็มที่แบบไม่ปราณีแน่ และผมก็วิ่งใส่ทันที เห็นกองการแบบนี้เลยเปิดก่อนไป1เม็ดแต่กระสุนด้าน ผมถึงกับอุทานพ่อแต่นัดต่อไปไม่ด้านพ่อหนุ่มที่กำลังลนลานจนหาหน้าต่างไม่เจอ ก็ได้ลงไปคาน ตามด้วยเพื่อนที่คบกันมานานของเขา และชะตาก็ไม่เข้าข้างผม เพราะนัดสุดท้ายกระสุนมันด้านไอ้สัสผมนี่ท้อเลยถอดทั้งใจแต่เกงในไม่ถอดนะ จากนั้นผมก็ได้ move มาอีกเกม ก็ได้พบพ่อหนุ่มที่กำลังละเลงของอย่างเมามัน และผมก็ได้มีนโยบายจะแปรผันให้ไอเวรนั่นกลายเป็นกล่อง และก็สำเร็จโดยที่ตัวเองเจ็บเล็กน้อย ไปต่อ และผมก็ได้มาพบกับสองสาว แต่ว่ากระสุนผมมีนัดเดียว เลยรอจังหวะให้เขาเข้าไปรวมพลังมิตรภาพ และจังหวะนี้ไม่พลาดแน่ แถม ice wall ให้ด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวโดนลาดไอ้สัสอ้าว หมดตี้นี่หว่า แต่ในตอนท้ายผมกับตายวง อย่างงงเลยครับ และผมที่คาใจเพราะตายวง เลยกดอีกหนึ่งเกม จากนั้นผมก็ได้เห็นมนุษย์ที่กำลังเปิดคลังแสงมาแต่ไกล ก็เปิดวาร์ปสิครับรออะไร และได้ให้เขาไป1เม็ดพอ สับคอด้วยเผื่อไม่ตุย และผมที่เหลือไปเห็นแขนคนเป็นๆแน่ๆอยู่บนบ้าน เลยประทานM7กล้วยหัวข้าวเข้าไป1ลูกเพื่อเช็ค ก่อนที่จะใช้ไม้เด็ดพุ่งเข้าไปชาร์จแบบไม่มีอีโก้ แล้วก็ส่งเขาไปดาวพลูโตในที่สุด จากนั้นเราก็มาถึงเมืองพีคและมือดีก็โดนคนเต็มตี้โถมเอาอีกแล้ว และตี้นี้มีแววที่จะตายหมด เพราะผมโกรธแล้วยังไงล่ะ จากนั้นผมก็ได้เข้าหลังทำให้ไอ้นั่นหลังหักไปหนึ่ง ซึ่งหมอนี่กลายร่างเป็นก้อนกลมๆ ผมบอกเลยว่าตายห่าไปซะ และไม่นานแม่หนูของตีก็วิ่งมาพอดี และก็ล้มเหมือนพี่ๆของตีเขาไป และจนสุดท้ายก็โผล่มา ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ